นี่ก็หอมแล้ว
อืม
ชอบอาหารแบบนี้ก็เขา
ทุกคน จะพาทุกคนไป ไปดูไฟไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่านะ ในหมู่บ้านเรานี่แหละ ดูใส่ดิมันหนาวนะ
ผมไม่รู้โหไฟนั่นไง
ไหน อู้เจอแล้ว เราจะเดินไปตรงไหนก่อน นี่ เห็นไหมทุกคนเดินอยู่ตรงไหนทุกคน เห็นไหม ฝั่งนี้ก็มีแต่เราจะพาทุกคนเดินไปฝั่งนี้ก่อนนะ
ห้องเก่าบอกแม่แม่ห้องของเราจำได้
นี่ห้องเก่าของกบข้างหน้าอยู่ซ้ายมือ ที่เขาทำไฟนี่แหละทุกคน ชูบสวยงาม
ห้องเตียงหญิงห้องห้องเตียงหญิง ห้องเตียงหญิงนะ แล้วก็เอาไฟมาใส่ เอาไฟมาใส่ เราไม่มีไฟ
โอ้บ้านหลังนี้เขามีอันนั้นด้วยที่ละมีมีสกาย
หน้าแม่เขาบอกว่าแม่เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง เดี๋ยวเตียงเตียงวิ่งแตงโมหล่นแตกเลยวันนั้น เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง พ่อไม่เกี่ยวเตียง เตียงทำแตงโมแตก
นี่บ้านหลังนี้ก็ติดไฟเฉยๆนี่ เห็นไหม คือข้างบนน่ะไม่ค่อยอันนี้ไง ไม่ข้างบนเขาไม่ค่อยอันนี้ ทุกคนเห็นไหม มันก็สวยงาม
โอ้ ผมรู้ตรงไป ตรงไปไม่ต้อง
มาตรงซอยสามห้องนอนของกบทุกคน นี่
เออนี่แหละ เออเผื่อไปบ้าง
บ้านหลังนี้ก็สวยน่ารักมากเลยดูดิ โอ้โห บ้านหลังนี้สวยมาก so beautiful
อะไรหาหมาจะไม่ต้องชอบไหมเฮ้ย คุณบอกเด็ก
น่ารักมากเลยดูดิ <laughs> พ่อเขาก็โชว์ให้ลูกเขาดูทุกคน โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยบ้านหลังนี้ number one number one ให้ให้ number one เลยบ้านหลังนี้ ที่รักมีหมีด้วยนะ number one ให้ไปเลย number one โอ้ น่ารักมากเลย คนกบคิดว่า กบคิดว่าเขาจะไม่จัดนะ ทุกคนหลายห้องเลย ถ้าเขาจัดสวยมาก ดูข้างหน้า นี่นั่นก็สวยนี่ดูสวยมาก so beautiful อ่า ที่รักเราก็มีไฟทำไมเราไม่แปะล่ะที่รัก เออหลังนี้สวยอ่ะ สวยมากที่รัก เขาทำข้างหน้าด้วยนะ นี่เขาทำตรงนี้ด้วยเขาแตะ เห็นไหม
เราเข้าข้างบน อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ป้าอันนี้อันนี้
อพาร์ตเมนต์
พามาแต่ ไม่ใช่ที่หนึ่งที่สองหรอกเดี๋ยวพ่อจะพาไปดูที่หนึ่งที่สอง
ทุกคนอ่าที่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 คนแนะนำอ่ะที่พนักงานเอาพี่พนักงานอพาร์ตเมนต์แนะนำพวกเรามาทุกคน บ้านหลังนี้สวยเขาบอก โอ้สวยมาก โอ้เขามี land ด้วยที่รัก land
โน้
ว้าว ว้าวสวย so beautiful โอ้
จับ จับตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ อืม
โอ้สวยมาก มีซานต้าข้างในด้วยนะ มี snow อุ้ย ทุกคน
ไม่ใช่ของใครนะ ตัวใคร
นี่ดูดูนี่ นี่มีอันนี้ด้วยนะ มีรถไฟ มี train train snow train
ตอนนี้
ให้ไปเลย number one
เห็นรถไฟด้วยที่เห็นรถ ที่เห็นรถไฟบ่เห็นรถไฟบ่
อู
เออเขายิง้ปืนเขาจุดชื่อ
จุดพลุจุดพลุ โอ้ so beautiful ให้เราให้ number one ไปเลยนะ
อันนี้ครับ
มีมี angel อยู่ข้างบนด้วยนะ
ขอนั่ง ครับผม นี่ขอ
<laughs> snow ปลอม
อันนี้อันนี้อะไรอะไรเขาเรียกนะเขาเรียกอะไรก็ที่ละ
อ๋อที่แล้วก็มีที่มีลมด้วยนะ เขามีเสียงเป่าลม
เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่แค่แค่หู
โอ้
นี่ แม่มีของบอกให้แม่แอบนั้นนี่มาบอก
ฮะ ซานตา ว้าวที่รักมันสวยมากเลยนะ
ตัวแค่
ตัวอะไร
ตัวอะไร
ตัวอะไรนี่
ตัวกวาง
เดียวเหรอ
โอ้เดียกวาง
number one จริงๆ ให้ไปเลยค่ะ number one เชียร์เป็น number one ไปเลย three three hundred ใช่ไหม
เออถ้าถ้าถ้าแบบนี้ไว้ที่บ้านเรา
เราก็ทะลุออกมาทุกคน นี่ อันนี้ห้องเพื่อนบ้านเมื่อก่อน ห้องเพื่อนบ้านกบ ห้องกบอยู่ตรงนี้
ห้องห้องไหนจูเนียร์
นี่จูเนียร์อยู่คนนี้
เดี๋ยวมีกระเช้าฝั่งโน้นนะ
กบถ่าย กบถ่ายด้วยทุกคนแล้วก็ไลฟ์ไลโทรวิดีโอคอล วิดีโอคอลให้หลานกับลูกลูกชาย ที่รักไปซอยไหน หนาว
เหรอ มาทางไหนต้องใช้รถรถแม่แวว รถไปนี้
<laughs> สวยนะทุกคน คน ชุบ บ้านหลังนี้ที่กบพาทุกคนมาดูกลางวันนะ นึกว่าเขาจะเปิดไฟแต่ไม่มีนะทุกคนเนี่ย
จะไม่มีไฟมองเห็นไหมมองไม่เห็นหรอก ไม่ใช้ไฟหรอก
ห้องนี้ก็สวยทุกคน กบ ชุบ น่ารักมากเลยนะ มีแคนดี้ด้วย ข้างบนก็มีเหมือนกัน บ้านหลังนั้นก็พิบกระฟับ คุณอำนาจกับลูก
ใครจะได้รางวัลที่หนึ่ง คิดว่าบ้านนี่แหละเนาะ มีรถไฟไหม มีก็ อ๋อมี อ๋อมหาราช แค่นี้ Santa, did you get my text? Text, Santa. Ho, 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 Merry Christmas. What's up, Santa?
อะไร อ๋อมีตัว โอ้มีรถไฟด้วย แต่รถไฟบ้านนั้นก็ จะเอ๋ นั่งอะไรคนเดียวนี่ Window Window Wonderland เขียน เขียนว่า Window Wonderland รางวัลที่หนึ่งได้แล้ว แบ่งกันคนละครึ่งนะ คนละร้อยห้าสิบ มีอะไรให้ถ่าย เข้าไปในบ้าน We got here. Yep, that's it. Cool. ดูแสงประเทศกัน